สวัสดีครับสำหรับแฟนเพจทั้งหลายครับผม ที่เห็นข้างหน้านี้ ก็จะเป็นโลดทนงแดง ดอกแดงนะครับโลดทนงแดงครับผม โลดทนงแดง ดอกเขาจะแดงนะครับนี่ครับผม โลดทนงจะมีสองสายพันธุ์ครับแดงกับขาวครับต่างกันที่สีครับ สีแดงนี่จะแรงนะครับ สีแดงนี่ เราจะรู้ ได้ไงว่าเป็นสีแดง ก็ดูที่ดอกครับเวลาเราไปเก็บครับผม เห็นไหมครับ ดอกแดงนะครับ นี่ดอกแดงครับนี่ โลดทนงแดง ครับก็ดูที่ดอกดอกเขาจะแดงครับ ครับแล้วใบก็จะออกเหลืองๆครับผม ครับ เขียวอยู่แต่ออกเหลืองๆนิดๆครับผมต่างกันกับ สีขาวนะครับ ครับนี่ ผมดอกแดง ครับ โลดทนงแดงนะครับ สำหรับตัวนี้โลดทนงแดง เดี๋ยวจะให้ดูพันธุ์สีขาวนะครับ ตัวนี้โลดทนงขาวนะครับ เห็นไหมครับ ครับดอกสีขาวครับ กำลังจะเป็นลูกแล้วครับดอกสีขาว แล้วผมจะขุดให้ดูครับ แดงกับขาว จะต่างกันยังไงครับจะดูที่รากครับเราจะให้นักศึกษาดูครับผมครับนี่คือ ขาวนะครับ ครับนี่ฟันสีขาวครับ ครับใบ เหมือนกันหมดครับใบครับผม ครับ อันนี้พันแดงครับ ครับ นี่ลูกของเขา ครับดอกแดง ครับอันนี้โลดทนงแดงนะครับตัวนี้ อ่าค่อยเปรียบเทียบดูแล้วครับ มีสองแบบแดงกับขาวครับนี่แดงเดี๋ยวจะให้ดูรากนะครับ ครับนี่ โลดทนงแดงนะครับ ครับ รากของเขาจะใหญ่ไหม ครับ พันแดงนี้ใบจะออกเหลืองๆน้ำตาลนิดหนึ่งครับไม่เขียวเต็มที่ครับ ครับถ้าพันขาวนี่ใบเขาจะเขียวจัดเลยครับเห็นไหมครับ จอกเหลืองๆครับผม ออกเหลืองๆครับ ครับ วันนี้ก็มาดูสมุนไพรนะก็เจอหลายตัวครับ ครับ อันนี้ต้นมี ครับนี่ต้นมี ครับไปย้อมผม ครับ นี่ครับผม เก็บภาพไว้เลยครับดอกแดงโอเคครับผมหมอบุญชิตนะครับครับ หมอบุญชิตยาดีครับ ครับสวัสดีครับ